ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดกดใจนะคะ หรือยอดหัวใจใน TikTok เนาะด้วยเว็บไซต์ km social จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ นี่นะคะก็คือหน้าต่างเว็บไซต์ km social เนาะวิธีการเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์นะคะ หรือสแกน QR code ด้านหน้าคลิปได้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยนะคะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้ทุกคนนะคะกรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย แต่ถ้าใครที่มีบัญชี Google อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานด้วยบัญชี Google กันได้เลยนะคะ เมื่อทุกคนลงทะเบียนกันเสร็จแล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะอยู่ตรงหน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลยเนาะวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดหัวใจนะคะ ใน TikTok ก็เลือกไปที่ TikTok ตรงนี้ก่อนได้เลยนะ เสร็จแล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการค่ะเป็นเพิ่มยอดหัวใจกันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็เลือกบริการต่อกันได้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งเรทราคาให้นะคะ แต่ละออเดอร์เนาะก็สามารถที่จะเลือกสรรกันได้เลยนะคะ เมื่อทุกคนเลือกกันเสร็จแล้วก็ให้กลับไป Copy Link นะคะ ก็กดไปที่แชร์ตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็ Copy Link ได้เลย นำลิงก์มาวาง และใส่จำนวนที่เราต้องการนะคะ เราแค่ 50 ก็พอเนาะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ 14 นาที ค่าใช้จ่ายแค่ 1.8 บาทเอง จากนั้นให้กดส่งกันได้เลยนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นแท็บเป็นแบบนี้มาให้เลยเนาะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมนะคะ ก็เลือกหมวดหมู่และบริการที่ตนเองสนใจกันได้เลยนะ ต่อมาในส่วนของการเติมเงินสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใช้งานนะคะ ก็ต้องมาเติมเงินก่อนเนาะก่อนที่จะซื้อบริการต่างๆนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีให้เลือกถึง 3 ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกคือการสแกน QR code นะคะ ทุกธนาคารเลย เติมขั้นต่ำตั้งแต่ 1 บาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะ เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 5% นะคะ ช่องทางที่ 2 นะคะ True Money Wallet นะคะ เติมขั้นต่ำ10 บาทเลย สูงสุดไม่เกิน 30,000 บาทต่อครั้งนะ เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 3% นะคะ เมื่อเราใส่ยอดเงินเข้าไปแล้วนะคะ มันก็จะคิดค่าธรรมเนียมให้เราแบบนี้อัตโนมัติเลยนะ และช่องทางสุดท้ายของเรานะคะ Cryptocurrency นะคะสำหรับใครที่อยู่ต่างประเทศเนาะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ 100 บาทเลย สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 500 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 5% กันเลยเนาะ ต่อมาเรามาดูที่บริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์นะคะ ก็จะมีให้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook นะคะ TikTok IG YouTube นะคะ หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วยนะคะ สามารถที่จะมาเลื่อนดูกันได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีทั้งราคาต่อยอด 1,000 คำสั่งซื้อขั้นต่ำแล้วก็คำสั่งซื้อสูงสุดคำอธิบายเพิ่มเติมไว้ให้ด้วยนะคะ สามารถที่จะมาเช็คดูราคากันได้เลยเนาะ ในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็ค ออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีให้ทั้งรหัสนะคะ วันที่ลิงก์นะคะ บริการค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็ปริมาณยอดคงเหลือมันก็ขึ้นแจ้งเป็นแบบนี้เลยนะ สามารถที่จะเข้ามาเช็คสถานะออเดอร์กันได้เลยนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของการติดต่อแอดมินสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานแล้วมีปัญหาเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องออเดอร์ล่าช้าการชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆนะคะสามารถที่จะเข้ามาแจ้งผ่านช่องทางนี้ได้เลยจะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงด้วยกันนะคะ และช่องทางสุดท้ายของเรานะคะการแนะนำเพื่อนเนาะเป็นช่องทางการสร้างรายได้อย่างหนึ่งเลยนะคะเพียงแค่ copy ลิงก์ตรงนี้นะแล้วส่งให้เพื่อนเราหากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการผ่านลิงก์ที่เราได้ให้ไปเนาะเราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง 3% กันเลยนะคะจากขั้นต่ำอยู่ที่100 บาทเลยนะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือหน้าต่างเว็บไซต์ km social ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูตอนนี้ยอดหัวใจเราเป็นอย่างไรบ้างเนาะตอนนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ7ใจนะคะ จาก7ใจเมื่อกี้นะคะก็ขยับขึ้นมาเป็น19ใจแล้วนะคะก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วเนาะแต่ถ้าเกิดเรารอไปอีกสักพักหนึ่งนะคะยอดหัวใจของเราก็น่าจะครบตามจำนวนที่เราต้องการเนาะสำหรับวันนี้นะคะหากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ